สวัสดีจ้าทุกๆ คน วันนี้เราจะพามาดูรังนกกระจาบ แล้วก็มาเก็บรังที่มันตกๆ ด้วย จะเอาไปประดับต้นไม้ที่บ้านค่ะ นี่จ้า เจอแล้วสองรังร่วงลงมาจากข้างบน รังมันเก่าไม่สวย เดี๋ยวเราลองเดินหาต่อไปกัน เจอแล้ว รังนี้ค้างยอดไม้ ก็ยังเป็นรัง ไม่ได้รังตัวเมียสักทีที่เป็นรังยาวๆ โน่นมันร่วงมาจากทางบนนู่นเพื่อน เดินหาหลายรังแล้วเพื่อนๆ เดินหาได้แต่รังเก่าๆ ที่มันร่วงลงมาจากทางบน ส่วนมากจะเป็นรังของตัวผู้ที่ร่วงลงมา ถ้าเกิดเราไปแขวนบนต้นไม้มันก็จะไม่ค่อยสวย หรือว่าเราจะกระชากรังมันดีจากบนต้นไม้ โอ้ย แค่ความคิดก็บาปกรรมแล้ว แต่ดูแล้วก็มีรังเก่าๆ นะเพื่อนๆ เราคิดว่ามันร้างแล้ว แต่ก็ความคิดนั่นแหละ ถ้าเกิดมันมีไข่อยู่ในรัง เดี๋ยวไปเอารังไปเอาบ้านของเขามาก็บาปกรรมอีก นกกระจาบชอบสร้างรังที่มีกิ่งไม้เยอะๆ ต้นไม้ที่มีใบเล็กๆ เช่นต้นก้ามปู ต้นมะขามเทศ ก่อนที่เขาจะมาทำรังกันนะเพื่อนๆ เขามาคุยกันก่อนที่บนต้นไม้ เราสังเกตดูมาหลายที่แล้ว บางทีก็สร้างไว้รังเดียวนะเพื่อนๆ สงสัยจะไม่ชอบ แล้วเขาก็ย้ายไปสร้างรังกันที่อื่น ปล่อยรังให้มันร้างไป ส่วนที่นี้อีกหนึ่งจุด เรามาฟังเสียงของนกกระจาบดูนะคะ เสียงธรรมชาติเราชอบมากที่สุดเลย สรุปแล้วเราเอามาแค่รังเดียว คือร่วง ไม่ได้สอยมาจากข้างบน ปล่อยให้เขาอยู่บนต้นไม้เป็นธรรมชาติ อยู่ใครอยู่มัน อยู่แบบธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนกกระจาบยาวๆ ไปเลยนะคะ บินกันทั้งวัน คุยกันทั้งวัน สร้างรังกันทั้งวันเลยค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ ขอบคุณที่ติดตามกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขต่อการชมคลิปนี้ค่ะ คลิปธรรมชาติ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ